วันสังกัสตีจตุรถี วันสำคัญแห่งองค์พระพิฆเนศ เดือนนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน พระนามของพระองค์ในดิถีนี้คือ Ganadhipa Sankashti Chaturthi วันที่เหล่าสาวกจะทำการบูชาแด่พระองค์ ด้วยความรักและความศรัทธา ผู้เคร่งครัดจะถือศีลวรัตหรือถือศีลอดในวันนี้ ตื่นเช้าทำความสะอาดร่างกาย จิตใจให้บริสุทธิ์ ดารชันพระองค์ รับพลังแห่งชีวิต สวดสรรเสริญบูชาพระพิฆเนศ ก่อนออกไปทำธุระและภารกิจของวัน ชาวฮินดูเชื่ออย่างยิ่งว่า พระองค์คือผู้ขจัดอุปสรรคต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การทำบูชาหรือการเข้าร่วมพิธีช่วงค่ำหลังพระจันทร์ขึ้น ถือเป็นความมงคลยิ่ง และในวันสังกัสตีจตุรถีเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายนนี้ Pikanesuan Devalai จะมีการทำพิธีถวายพระพิฆเนศตลอดทั้งวัน พิธีที่ หนึ่ง พิธี Ganesh Puja การทำบูชาถวายพระองค์ด้วยตนเอง ตามรูปแบบของนิกายกณปตยะ ต้อนรับเสด็จบูชาพระองค์เบื้องหน้าองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี ปฏิบัติบูชา ดัชชาอุปจาระ การทำบูชา สิบ ขั้นตอน ถวายองค์พระพิฆเนศตามขั้นตอน พิธีอาชมนัมพิธีชำระล้างทางจิตวิญญาณ
Pitambar फणिवर वंदना सरल सोंड वक्रतुंडा
พิธีอภิเชกัม พิธีสงสนานถวายแด่องค์พระพิฆเนศ
संकटी पावावे निर्वाणी रक्षावे सुरवर वंदना।
ถวายของบูชาแด่พระองค์ ถวายข้าวสาร เพื่อการเริ่มต้นใหม่ที่สมบูรณ์
घालीन लोटांगण वंदीन चरण डोळ्यांनी पाहीन
ถวายเครื่องหอม
प्रेमे आलिंगनानंदे पूजिने भावे ओवाळीन म्हणेना।
ถวายแสงสว่างเพื่อพบเจอความสว่างไสวของชีวิต
त्वमेव बन्धुश्च सखा त्वमेव त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव
ถวายดอกไม้สด ยาแพรกเพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง
बुद्ध्यात्मना वा प्रकृते स्वभावात् करोमि यद्यत्
พิธีอารตีเบื้องหน้าองค์พระพิฆเนศ
समर्पयामि। अच्युतं केशवं रामनारायणं।
สามารถเข้ามาทำพิธี Ganesh Puja ได้ด้วยตนเอง โดยมีมาสเตอร์เบส อาจารย์เบสธินกรเจรจาปรีดี แนะนำวิธีการและสวดบูชา ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น
Hare Ram Hare Ram.
พิธีที่สอง พิธีบูชาใหญ่ช่วงพระจันทร์ขึ้น พิธีมหามังคลาอารตี เริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกา ร่วมสวดมนต์ถวายบูชา และอารตีโดยพร้อมเพรียงกัน ผู้ศรัทธาสามารถเข้าร่วมพิธีได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย หรือหากต้องการเป็นเจ้าภาพของบูชาของถวาย และฝากบูชา สามารถติดต่อได้ผ่านทีมงาน Pikanesuan Devalai ขอให้ทุกท่านบูชาพระพิฆเนศอย่างมีความสุข ในวันสังกัสตีจตุรถี เสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ กันบดีปัปปะโมเรีย
Krishna Hare Krishna Krishna Krishna.